ถ้าคุณเป็นแบบฉันคุณสอบตกเรื่องการหาอาหารให้ครอบรครัวของคุณในเรื่องของสารอาหารที่พวกเขาต้องการเพียงพอต่อวันและในการที่ไม่ให้พวกเขารับประทานอาหารขยะองค์การอาหารและยาแนะนําว่าควรทานผักผลไม้ให้ได้ห้าใน9กส่วนของอาหารที่ทานในทุกๆวันแต่ที่สําคัญก็คือลูกๆฉันทานอาหารขยะแทนในส่วนนั้น และฉันก็ละอายใจที่จะพูดมันออกไปแต่นี่เป็นการแสดงให้เห็นว่าลูกๆของฉันรับประทานอาหารขยะมากแค่ไหนในแต่ละสัปดาห์ <c oughs> แย่ที่สุดก็คือฉันเองดูสิคะเห็นแล้วก็รู้ว่ามันเป็นของที่ทําให้เกิดโรคเบาหวานแต่สิ่งเหล่านี้กําลังจะจบลงในเดือนนี้ใช่ค่ะครอบครัวของฉันกําลังจะเปลี่ยนแปลงตัวเองร่างกายของเราต่อสู้มามากพอแล้วใช่ไหมต่อสู้ มลภาวะในอากาศความเครียดที่เพิ่มขึ้นสารเคมีสารพิษที่มีอยู่ในทุกที่รอบตัวคุณทุกวันนี้ไม่แต่อาหารที่มีประโยชน์อย่างผักและผลไม้ก็ยังถูกตกแต่งพัตุกรรมจากน้ำมือของมนุษย์และตกท้ายด้วยอาหารขยะแบบนี้และไม่แปลกเลยว่าอเมริกากำลังเผชิญกับวิกฤตปัญหาสุขภาพปัญหาต่างๆเหล่านี้กำลังขโมยสารต้านอนุมูลอิสระไปจากร่างกายของคุณดังนั้นต่อจากนี้คือหน้าที่ของฉันค่ะ ที่จะให้ทั้งครอบครัวของฉันเป็นผู้แนะนำสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงที่สุดในทุกๆวันค่ะแต่ฉันจะได้รับการยินยอมจากพวกเด็กๆที่ติดอยู่ในการทานอาหารพวกนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันทำอาหารสุขภาพในมือเย็นโต๊ะอาหารก็กลับกลายเป็นเหมือนสงครามรขอแนะนำอีเทอร์เจากวาสโยเป็นผลิตภัณฑ์ที่อุดมไปด้วยส่วนผสมของสารต้านอนุมูลอิสระและโพลีฟีอล อุดมไปด้วยซูเปอร์ฟลูตที่มีสารต้านอนุมูลอิสระกว่า10ชนิดกลูตาไธโอนไฮโดรไลซ์คอลลาเจนและโคเอนไซม์คิวเทว้าวรู้สึกดีจังเพียงแค่ทานอีเทอร์วัลล่ซองก็มีปริมาณเพียงพอสำหรับป้านอนุมูลอิสระฉันรู้ว่าตอนนี้คุณคิดอะไรอยู่ด้วยสารอาหารมากมายขนาดนี้มันต้องรสชาติไม่อร่อยแน่ฉันหมายถึงไม่มีทางที่เด็กๆจะดื่มอะไรแบบนี้ได้เลยจริงไหม ม,มาลองดูกันตอนนี้เราอยู่ใจกลางเมืองและมีกลุ่มผู้ทดลองสินค้ามากมายนะคะเรามาดูกันว่าผู้คนเหล่านี้ชอบรสชาติของอีเทอร์นอลไหมลองชิมดูแล้วบอกได้ไหมคะว่ารสชาติเหมือนอะไรน่าจะรสชาติดีนะลองเปิดดูห <c oughs> วังว่ามันจะอร่อยถ้า <c oughs> ผมไม่ชอบผมบอกได้เลยนะได้ค่ะอ๋อ <c oughs> อร่อยมากเลยค่ะ <c oughs> อร่อยจังเลยค่ะ <c oughs> มันอร่อยจริงเหรอคะใช่ใช่ผมอยากจะบอกว่ามันเยี่ยมมาก ไม่อยากเชื่อเลยมันอร่อยมากเลยค่ะรสชาติเหมือนผลไม้จริงๆเลยมันเยี่ยมเยี่ยมเลยมันผลไม้ค่ะมันดีต่อสุขภาพมันอร่อยค่ะอร่อยใช่ไหมคะใช่ค่ะรสชาติเหมือนอะไรหนูไม่รู้ค่ะอจริงๆแล้วมันก็อร่อยดีนะรสชาติเหมือนอะไรโยเกิร์ตเหรอใช่เลยเหมือนสมูทตี้รสชาติดีมากเลยอร่อยออกรสเหมือนบูเบ์รี่แล้วก็มีเบอร์รี่อื่นๆด้วยหนูจะดื่มทุกวันไหมใช่เลย มันคล้ายๆกับแต่ก็เหมือนกับคือแบบว่ามันเยี่ยมนะคะผมชอบที่กินมันดีต่อสุขภาพนะครับมัน,มนมดีใช่ไหมคะเซอร์ไพรส์ใช่ไหมคะอ๋อใช่ดีแบบนี้คุณจะดื่มทุกวันไหมคะอ๋อแน่นอนว้าวนี่มันยอดเลยรสชาติเหมือนโยเกิรแต่ก็ไม่ใช่ฮะหนูจะกินผักนี่หรือว่าหนูจะกินแบบนี้คะหนูไม่ชอบทานผักค่ะอันนี้ของจริงเยี่ยมมาก กคนิคอันหนึ่งค่ะคุณมีอีกไหมค่ะอร่อยมากเลยคุณได้ลองนะมาอร่อยจริงๆรสชาติเหมือนผลไม้มากเลยอะทำไมฉันจะไม่ชอบล่ะทานได้ทั้งวันรสชาติมันเหมือนผลไม้จริงจริงจริแล้วตอนแรกคิดว่ารสชาติจะไม่อร่อยนะคะเพราะคุณบอกว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระมันชนหนึ่งซององไม่ฉันจะไม่ชอบทานได้ทั้งวันเลยรสชาติผลไม้แบบเปรี้ยวๆอร่อยมากเลยละค่ะดีมากเลยล่ะรสชาติมันออกหวานๆเปรี้ยวๆนะครับมันเยี่ยมเลยล่ะครับ น te ี่เอไหมคะจริงๆนม่อยากชิมอีกซองนะคะคุณคิดว่าเด็กๆจะดื่มเจ้านี่ได้ไหมคะแน่นอนเด็กๆทานได้สิคะอร่อยแม่แต่เด็กตัวเล็กๆก็กินได้พวกเขาคงจะคิดว่ามันเป็นเหมือนขนมเหรอนะจาก1ถึง1ิให้คะแนนเท่าไหร่เออผมให้10เต็มเลยครับคุณจะดื่มมันทุกวันไหมใช่ถ้าคุณมีอีกผมก็เอาอีกอันเนียนนะขอกินเลยได้ไหมใช่เห็นไหมว่ามันได้ผลจากที่ผ่านมาเราทดสอบกับผู้ทดลองกว่า100คนไม่มีสักคนเลยนะคะที่ไม่ชอบ ดูเหมือนว่าทุกคนจะชอบรสชาติของอีเทอร์นอลค่ะที่สำคัญก็คือสุขภาพเด็กๆของคุณซึ่งมันสำคัญมากกว่าคุณและฉันสารพิษที่กล่าวถึงเหล่านี้ทำให้สารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายของเราลดลงอย่างรวดเร็วซึ่งนำไปสู่สัญญาณแห่งริ้วรอยและความอ่อนเยาวของคุณที่ลดลงใช่ไหมคะนี่คือเหตุผลที่สำคัญที่สุดที่ฉันดื่มอีเทอรนอล ไม่เพียงนำส่งสารอาหารอย่างยอดเยี่ยมแต่ยังช่วยฉันรู้สึกดีที่สุดจากภายในค่ะด้วยสารต้านอนุมูลอิสระและคอลลาเจนช่วยในกระบวนการฟื้นฟูเซลล์ค่ะและดีที่สุดก็คือเทคโนโลยีไหลโพโซมอัลลําหน้าที่อยู่ระหว่างการจดสิทธิบัตรคุณจะรู้สึกได้ถึงการดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้อย่างดีเยี่ยมอย่าเสียเวลาไปอีกวันที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณและลูกๆของคุณค้นพบความแตกต่างไปกับอีเทอร์เนลที่วาซโยเท่านั้นค่ะ